สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวโดมินิกันและชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทย เฉือนเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 FIVB Volleyball Women's World Championship ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ นัดแรกกลุ่ม B วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติตุรกี ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 17-25 31-29 22-25 25-19 และ 15-13 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันพุธที่ 28 กันยายน 2565 หรือคืนวันอังคาร เวลา 01:30 น.ทีมชาติโปแลนด์พบกับทีมชาติไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวโดมินิกันและชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวโดมินิกันกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ประเทศไทยไม่ได้มาเล่นๆ ทีมอื่นๆต่างก็รู้ดี มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันชอบดูการเล่นของทีมไทย พวกเขาเอาชนะตุรกี 3-2 เซต Go Go Thailand คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยเริ่มกลายมาเป็นทีมเต็งแล้ว มีรูปแบบการเล่นที่สวยงาม พวกเขาเอาชนะทีมเต็งอย่างตุรกีไป 3-2 เซต ชัชชุออนทำไป 33 คะแนน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเขาจะเจอกับทีมโดมินิกันวันไหนหรอ ชาวโดมินิกันท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันคือสุดยอดเกมการแข่งขันจากทีมไทย นี่คือทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ ทั้งๆที่พวกเขามีรูปร่างเล็กและตัวเตี้ย ไทยแลนด์ 3-2 ตุรกี คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันอยากให้ทีมโดมินิกันสามารถเอาชนะทีมไทยได้เหมือนกับในรายการ VNL ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรักทีมนี้ ฉันไม่ได้ดูจนจบเกมการแข่งขัน แต่ฉันก็รู้สึกยินดีกับชัยชนะของพวกเขา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรสิ้นหวัง แมงป่องตัวใหญ่ ปล่อยพิษใส่ตุรกีอย่างหนัก ตอนนี้ คาราคูดคงจะตะโกนใส่หน้าพวกเขาอย่างแรง มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมนี้ในรายการ Nations League กล่าวได้เลยว่าเป็นทีมที่กำลังมาแรง ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลย ถ้าหากในรอบแรก พวกเขาจะมีอันดับที่เหนือกว่าตุรกี ชาวโดมินิกันท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ฉันรักพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แก้แค้นในรายการเนชั่นส์ลีกได้สำเร็จ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันร่วมเฉลิมฉลองชัยชนะของทีมไทย อย่างกับว่า พวกเขาคือราชินีแห่งทะเลแคริบเบียน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันก็เหมือนกัน ฉันรู้สึกอินไปกับเกมการแข่งขัน ราวกับว่า พวกเขาคือราชินีของฉัน <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุข ขอขอบคุณพระเจ้า และฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย กับชัยชนะของพวกเขาเหนือทีมตุรกี ความอ่อนน้อมถ่อมตน เอาชนะความเย่อหยิ่งจองหอง ชาวโดมินิกันท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พวกเราต่างก็เห็นถึงพัฒนาการของพวกเขามาแล้ว ในรายการ VNL ถึงแม้ว่า พวกเราจะสามารถเอาชนะพวกเขามาได้ก็ตาม มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันก็รู้สึกมีความสุขกับชัยชนะของทีมไทยเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันรู้สึกดีใจมาก ที่พวกเขาสามารถเอาชนะพวกเย่อหยิ่งจองหองเหล่านั้นได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเป็นสัญญาณว่า มันไม่ใช่งานง่ายแล้ว ชาวโดมินิกันท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมไทยได้รับความชื่นชมจากชาวลาตินผู้คลั่งไคล้ คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นข่าวที่ดีมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นเกมที่สนุกสุดๆ ในที่สุดพวกเขาก็ชนะ ไทยชนะตุรกี มุมมองท่านต่อมาครับ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย นี่คือระดับที่ทีมไทยแสดงให้พวกเราได้เห็นแล้ว ชาวโดมินิกันท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันรู้สึกชื่นชอบทีมนี้มาโดยตลอด เพราะว่าพวกเขามี energy และสมาธิในการเล่น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กุญแจสำคัญก็คือเกมรับของพวกเขา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรักทีมสาวไทย แต่ทีมโดมินิกัน ก็ไม่สามารถไว้วางใจพวกเขาได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ เกมการเล่นของทีมไทยและตุรกี พวกเขาได้ส่งสัญญาณเตือนมาถึงโดมินิกันแล้ว หลังจากที่ทีมไทย ชนะตุรกีได้ใน 5 เซต พวกเราสามารถกล่าวได้เลยว่า โดมินิกัน สามารถเป็นแชมป์กลุ่ม B ได้ พวกเราแค่ต้องมีความมั่นใจและมีสมาธิ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ส่งสัญญาณเตือนว่า หอคอย สามารถถูกพังทลายจากทีมใดๆก็ได้ ชาวโดมินิกันท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากทีมไทยสามารถเอาชนะทีมตุรกีได้ พวกเขาก็สามารถทำแบบนี้กับทีมโดมินิกัน และทีมอื่นๆในกลุ่ม B ได้เช่นกัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากโดมินิกันสามารถเอาชนะทีมไทยในรายการ Nations League โดยที่ไม่มีเบรนด้าและเบทาเนียได้ พวกเขาก็คงต้องรู้ว่า พวกเขามีความสามารถมากพอที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ และเอาชนะทีมเหล่านั้นได้ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเป็นแชมป์ของกลุ่ม B มันขึ้นอยู่กับว่า พวกเขามีสมาธิ และความมั่นใจในเกมการเล่นมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ความสามารถของทีมที่พวกเขาต้องเจอ และก็มีท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า โดมินิกันเคยเอาชนะทีมไทยมาแล้วในรายการ VNL ประวัติศาสตร์สามารถซ้ำรอยได้ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามากล่าวแย้งว่า หรือไม่ ประวัติศาสตร์ก็อาจจะถูกทำลาย เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับทีมตุรกี จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามากล่าวปิดท้ายว่า ถูกต้องเลย พวกเราไม่ควรประมาท ในการแข่งขันแต่ละครั้ง เรื่องราวมันก็แตกต่างกัน มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเราไม่สามารถประมาททีมไทยได้เลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเราต้องเอาชนะให้ได้ทุกแมตช์ไม่ว่าจะเป็น 3-0 หรือว่า 3-2 เซต แต่ต้องชนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ราชินีก็คือราชินี ความกลัวไม่สามารถปิดกั้นพวกเขาได้หรอก พวกเขามีพลังอำนาจที่จะเผชิญหน้ากับทีมเหล่านั้นได้ ด้วยความไว้วางใจและศรัทธาทั้งหมดที่มีต่อพระเจ้า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันคงจะเป็นงานยากในการพบกับทีมไทยและตุรกี มุมมองท่านต่อมากล่าวว่าศรัทธาอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ขอให้พระเจ้าอวยพรให้พวกเราชนะ และคอมเมนต์ของชาวโดมินิกันท่านสุดท้ายครับ ฉันได้รับชมเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้ ทีมของพวกเรามีผู้เล่นตัวสูงและมีคุณภาพถึง 3 คน ทั้งรวดเร็วและรุนแรง ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้รับความนิยมไม่ต่างจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย แม้แต่นายกรัฐมนตรีของพวกเขา ก็ยังรับชมเกมการแข่งขันของทีมชาติไทยด้วยเช่นกัน พวกเขาให้การสนับสนุนและผลักดันกันอย่างเต็มที่ มุมมองท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลลีกทั้งหญิงและชาย ควรจะถูกยุบในอนาคต คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ จำเป็นต้องได้รับการเยียวยารักษาด้านสภาพจิตใจ ดูเหมือนว่าพวกเขา จะรู้สึกหนักใจและกดดันเกินไป ในช่วงเวลาที่ต้องพ่ายแพ้ 13 ครั้งติดต่อกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกหวานอมขมกลืน อิจฉาอย่างแรงเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเราตัวสูงกว่าทีมไทย แต่จุดอ่อนอยู่ที่ความแข็งแกร่งของลำตัว จำเป็นต้องสร้างความแข็งแกร่งของกระดูกสันหลัง และกระโดดให้สูงกว่า 75 เซนติเมตรถึงจะมีโอกาส คอมเมนต์ท่านมาครับ ในทวีปเอเชีย ทีมที่จะได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ก็มีแค่ญี่ปุ่น จีน และก็ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงสิ กินเก่งจนอ้วนไปหมดแล้ว แล้วจะกระโดดอย่างเหมาะสมได้ยังไง เกมรุกก็ไม่ work ทำได้แค่ตบข้อเบาๆ แล้วผลงานในการแข่งขันระดับนานาชาติมันจะดีได้ยังไง มุมมองท่านต่อมาครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างหนัก คุณคือนักกีฬานะ ไม่ใช่ดารา นักกีฬาก็ต้องฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี พวกคุณสวยที่สุด เพียงเพราะว่าพวกคุณดูสวย แต่มันไม่ได้หมายความว่า พวกคุณจะสวยจริงๆนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าหากพูดถึงทีมไทย เป็นทีมที่มีรูปร่างเล็ก แต่ว่าน่าทึ่งมาก ประเทศของพวกเรา ก็สามารถทำได้ดีแบบนี้เช่นเดียวกัน ขอให้โชคดีนะ ทีมชาติเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ไม่เห็นน่าแปลกใจเลย ถ้าหากคุณดูจากรูป ก็จะเห็นได้ว่า มีนักกีฬาจีนเป็นจำนวนมาก มีผู้เล่นไทยแท้เพียงแค่ไม่กี่คนเอง ทีมนี้คือทีมจีน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นักกีฬาไทยค่าตัวถูก แต่มีความสามารถสูง รายได้ของผู้เล่นเกาหลีใต้ ประมาณ 200-500 ล้านวอนต่อปี หรือราวๆ 5-13 ล้านบาท ผู้เล่นไทย สามารถทำผลงานได้ดีกว่าผู้เล่นเกาหลีใต้เป็น 2 เท่า สำหรับรายได้แค่ 100 ล้านวอนต่อปี หรือราวๆ 2.6 ล้านบาท คอมเมนต์ท่านมาครับ เงินเดือนของผู้เล่นเกาหลีใต้ อยู่ในอันดับท็อปของโลก แต่ทักษะนั้น <laughs> ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สาวๆเกาหลีใต้ยืนไม่ค่อยไหว เพราะว่าพวกเขาตัวหนักเกินไป และมุมมองของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ ทักษะความสามารถ มันไม่สามารถสร้างได้เพียงชั่วข้ามคืนหรอกนะ เหมือนกับอีแจยอง ที่มีรูปร่างเพรียวบาง และสามารถกระโดดได้สูงถึง 65 เซนติเมตร มีความกระหายในชัยชนะ และพวกเราต้องการผู้เล่นแบบนี้ ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างเทอะทะ และขาดเบสิกในการเล่น แบบนี้คุณจะไปสู้กับใครได้ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวโดมินิกันและชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ